ว่ามันออกมาในสถานที่ที่เราจะได้เปรียบก่อน อาชา
โอ้ เข้าใจไวแบบนี้ก็ดี มันต้องอย่างนี้สิ
ผู้ใช้หอก Servant ที่ชื่อแลนเซอร์สินะ
ถูกต้องครับท่าน ส่วน Servant ของเจ้าเองท่าทางจะไม่ใช่ประเภทต่อสู้ประชิดตัวสินั้นเนี่ย หมายความว่าเป็น archer สินะ เอาเถอะ มาเจอกันแล้วทั้งทีก็ต้องลุยกันหน่อย ได้เลย เชิญบุกตามสบาย
เอาละ จะทำยังไงต่อล่ะลิน ข้าเองก็เตรียมตัวพร้อมแล้วล่ะนะ
อาเชอร์ พลังของเธอน่ะ แสดงให้เห็นหน่อยเถอะ
แค่มือธนูชั้นต่ำจะเลียนแบบนักดาบหรือไง
เหรอ อะไรนะ ดังมาจากสนามเหรอ เอออะไรกันน่ะเจ้าพวกนั้น
เฮ้ย นี่ เฮ้ย นี่แกเป็นใครมาจากไหนกันเนี่ยไม่เคยได้ยินว่ามีมือธนูที่ใช้ดาบสองมือได้แบบนี้ด้วย
แต่เจ้าเองก็ใช้ได้ง่ายจริงๆผู้ที่ใช้หอกได้ขนาดนี้มีคนเดียวในโลก
เฮ้ย อาวุธของฆาตกรก็คือ ดาบญี่ปุ่นหรือไม่ก็หอก
ฮะ
ไปกันนะ
แย่แล้ว ยังมีคนอยู่อีกเหรอเนี่ย
อะ อะอะเออ เออ มันเรื่องอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้นี้
วิ่งหนีมาได้ไกลเหมือนกันนี่นะ แต่ว่าดวงไม่ดีเลยนะ มาเห็นเข้าแบบนี้แล้วก็จงตายซะเถอะ จงตายมันไม่พูดไง
แบบนี้ สารรูปแบบนี้ จะเป็นผู้พิทักษ์ความยุติธรรมได้ งั้นเหรอ
เพราะฉันแท้ๆ ทั้งที่เตรียมใจยอมรับเรื่องที่อาจจะมีผู้เคราะห์ร้ายไว้แล้วนะ ตามแลนเซอร์ไปอาเชอร์ แลนเซอร์จะต้องกลับไปหา master ของมันแน่ อย่างน้อยเราต้องรู้ให้ได้ว่า master ของมันเป็นใคร
เข้าใจแล้ว
ขอโทษนะ อย่างน้อยฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอก็แล้วกันอะ ไม่สิ ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ทำไมล่ะ ทำไม ถึงเป็นนาย ขอโทษนะคะคุณพ่อ ลูกสาวของท่านช่างเป็นคนที่โหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆ จงทดแทนอวัยวะที่สูญเสียไป และซ่อมแซมหัวใจไปพร้อมๆกัน
ใครเถอะ พ่อครับ ผมสาบานไปแล้วแท้ๆ ถ้าได้เป็นจอมเวทแล้วก็ คงจะช่วยใครๆได้ทั้งที่ สาบานไว้แล้ว ยังไม่ตาย พวกนั้นเป็นใครกันนะ ไม่ใช่มนุษย์นี่นะ วิญญาณเหรอไม่สิ มันมีตัวตนแล้วก็กำลังจะฆ่ากันไม่ใช่เหรอ เราเองก็เกือบถูกมันฆ่าตาย ไม่สิ มันเสียบทะลุหัวใจเรา เราถูกมันฆ่าจนตายไปแล้ว แต่ว่า มีใครบางคนที่อยู่ที่นั่นช่วยเราไว้
ได้ผลยังไงบ้าง
โทษทีนะ คงเป็น master ที่ระวังตัวมากเป็นพิเศษ อย่างน้อยในเมืองด้านนี้ ก็ไม่มี master ของแลนเซอร์อยู่หรอก
เหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้
แต่ว่าไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเจ้าจะยอมใช้พลอยของสำคัญเพื่อช่วยชีวิตพยานคนนั้น
หนวกหูนะ พลอยนั่นนะยังมีสต็อกเอาไว้อีกตั้งเยอะแยะอย่าขี้เหนียวไปหน่อยเลยนะ
ริน ที่ข้าสงสัยก็คือ ทำไมเจ้าถึงได้ทำแบบนั้นต่างหาก การต่อสู้ของเราจะให้ใครเห็นไม่ได้นะ ถ้าในกรณีที่มีใครพบเห็น มีกฎว่าให้ปิดปากคนคนนั้นซะ แลนเซอร์เอง ก่อนที่จะต่อสู้กับพวกเรา ก็เลือกที่จะจัดการพยานนั่นก่อน แล้วก็ จะช้าหรือเร็ว เจ้าน่าก็ต้องรู้อยู่ดีว่าพยานคนนั้นยังมีชีวิตอยู่
จริงสิ ถ้าหากพยานยังมีชีวิตอยู่ แลนเซอร์ก็คงจะไม่ปล่อยเข้าไว้แน่
เจ้านั่นเอง มันตามเรามา อาวุธต้องหาอาวุธ แย่สุดๆเลยฮะ แต่ว่าถ้าเราจนมุมขนาดนี้แล้วเราก็คงต้องขอสู้ตายแบบนักรบแล้วนะเทรสออน องค์ประกอบวัตถุ ปรับให้แข็งแกร่งขึ้นเรียบร้อย แน่จริงมาเลย ไม่มีทางเหมือนเมื่อกี้หรอก เฮ้ย
ให้ตายสิข้าเองก็อยากจะช่วยให้แกไปยังไม่เจ็บปวดมากนักหรอกนะ แต่ว่านี่ข้าต้องมาเหนื่อยฆ่ามนุษย์คนเดียวกันถึง2 ครั้งเลยเหรอเนี่ย คราวนี้แหละล้างค้างละ โอ้น่าตกใจจริงๆอย่างนี้นี่เองขนาดเสียบทะลุหัวใจแล้วยังไม่ตายเพราะอย่างนี้เองละสินะ ที่จะน้อยแต่ก็รู้สึกถึงพลังอาคมในตัวแก
ให้ตายสิมันจะหาเรื่องยุ่งยากใส่ตัวจริงๆเลยนะเจ้าน่ะ
ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
เลิกเล่นซ่อนแอบกันแค่นี้ ตัดใจซะเถอะนะ
หน่อย
เสร็จข้าละ เป็นเจ้าหนูที่ทำให้ข้าแปลกใจซะจริง หรือว่าเจ้า
คนที่7เหรอ
แต่ถึงจะใช่ มันก็จบแค่นี้แหละ
อย่าดูถูกกันนะ ชีวิตที่คนเขาอุตส่าห์ช่วยไว้ทั้งทีใครจะยอมตายง่ายๆล่ะ จะมาตายอย่างไร้เหตุผลอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาด ใครจะยอมถูกฆ่ากันล่ะ
นั่นมัน เซอร์เวนเซเบอร์ ได้มาตามคำอัญเชิญแล้ว จงตอบมา ท่านคือ master ของข้างั้นเหรอ
ผมพูดไม่ออก อาจจะเป็นเพราะสับสนในสิ่งที่เกิดขึ้นกระทันหัน ไม่สิ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เป็นเพราะสาวน้อยที่ปรากฏขึ้นตรงหน้าผม เธอช่างงดงามเหลือเกิน จนผม ไม่อาจเอ่ยคำพูดออกมาได้
深い深い森の中、ほのか香る愛しい日々の面影探してみれば、不意にあなたが笑う。触れてみたくて手を伸ばしても儚く宙をまた伸ばすあなたに会いたくてずっと会いたくてずっともう眠れぬ夜を渡り、あなたが残した光と影の中に包まれて泣いている。深い深い森の中で。
เฟสเต้ไนท์มหาสงครามจอกศักดิ์สิทธิ์ ตอนต่อไปเปิดม่าน